ครับพบกับเรานะครับในช่องพลายแซมสันคนเมืองนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ อืม
วันนี้นะครับ จะพาหมูเบลดของเราไปหาหมูดาวนะครับ
เออ เออเมื่อวานเมื่อวานคุณแม่หมูดาวมาบอกว่า เชิญไปกินหมูบอกว่าอย่างนี้
ไปเร็ว
เพราะว่าจะ น่าจะเส้นนั้นรถใหม่นะครับ เอ้า เฮ้ย
สวัสดีครับ ผมก็แล้วครับในช่องไฟสมบัติเลย
วันนี้จะไปหาหมูดาวนะครับ เดี๋ยวจะพาหมูแบรนด์ไปหาหมูดาว รู้จักหมูดาวไหมครับ รู้จักไหมครับ
รู้จักครับ
อ่าเดี๋ยวเราเดินทางไปนะคะ
ๆยี่
ไปบ้านหมูดาวกันนะคะ
ยี่
เราต้องไปทางใหญ่นะเพราะว่าจะวิ่งตามนะเนี่ย
มันน่าไก่ตามเฉย
ไม่ เอาเราไปกันนะดูสมุนเรา เอา ดูนะกาแฟรัดหน้ารัดหลังอยู่เลย ไปที่บ้านหมูดาวกันเลยค่ะ นี่เราก็มาถึงบ้านหมูดาวแล้วนะคะ นี่เราไปดูรถสิบล้อคันใหม่หมูดาวนะคะ เพิ่งมาเห็น วันแรกนะวันนี้ โอ้ญาติพี่น้องมาเต็มบ้านนะคะ อ่ะมามามาไปดูเราไปดูสิบล้อหมูดาวก่อน ไหนหมูดาว อ้วนเหมือนหมูแบรนด์ไหมครับ เหมือนกันไหม
เอามีดมาเหมือนแท่งเขาบ่นี่
อันนั้นสตาร์ทรถบ่ได้
มึงมึง
ฮะ
สตาร์ทรถบ่ได้ก็เป็น
นนตะลือจะลองทดสอบ
มึงมึงเอามานี่เอามีดแท่งมึงแท่งเขาว่าใส่เสือนี่ฮะ
นั่น
ใช้เสือยันยังดีเนาะ
เสือยันยางโก้เลยว่ะ แทงเข้าไหม
ไหน ยัดเนี่ยยัดกันอะไรตัวเนี้ยจะถามก่อน
กันอะไรเห็นไหม
มันตัวนี้กันอะไร กันแม่ด่าหรือพ่อด่า
กันอะไรไม่ได้สักอย่าง
มันก็ดีกว่าซื้อหกล้อสิบเทียพุ่นละแม่นบ่ล่ะสี่แสนหนึ่ง
โอ้ ดีกว่าหกล้อแล้วเนาะ
ดีอยู่โกหกหล่อเนาะ
โอ้มาตรฐานอยู่หลักกระบะเขายังดีอยู่นะ
ไอ้คนเขา
โอ้ยคนเขาที่โอ้พอดีแล้วนี่ เอาไปคนเขาก็ได้บ่ รถขนข้าวนะ
เขายังมันเฮ็ดฉากเหล็กตัวนี้อย่างดีเลยเหล็กกองตัวนี้ นั่นเหล็กของ
เจ้าของเก่าน่าจะใช้ขนข้าวใช่ไหมนี่
คนข้าว
อืม ปรับเปลี่ยนมาเป็นรถขนช้างนะคะ โอ้รอบอ่ะดูดูดูก่อน อืม ฮะ แต่อันนี้มันห่างดีเลยเจ้า ล้อห่างเลยมั่ง น่าจะสำหรับไปงานช้างงานแรกอะฮะ
ครับ
เห็นหัวเอาดูดูข้างในหน่อยสิพ่อเปิดดูข้างในดูหน่อยสิ อ๋อดูภายในนะคะ ภายใน พี่น้องรุ่นเราหรือเปล่าครับ
ยันคักแต่บัด
โอ
ลง้ยันคักแต่ว่า
ทำไมมันแตกแตกอะ
อ๋อทำไมมันแตกๆอุ้ย
ทำไมมันแตกๆโอ้ หมูแบนถามพอเลยนะทำไมแตก
น้ำมันไม่มีตังค์น้ำมีตังค์แค่นี้
อะไรมันแตกลูก
เออ
ฮะ
ๆสีมันทำไมแตกๆก็บอก
สีสีทำไมมันแตกๆสีเหมือนดาวเลยเห็นไหมแม่ไอ้นี่มันชื่อดาวไงมันเลย
อ๋อสีอะไรมันแตก
อืม
แตกออกเลยแตกเหมือนดาวอยากได้ไหม
อืม
ไม่อยากได้โอ้มันเก่ามันเก่ากว่าของพ่อ
โอ้ไม่ยังนะ โอ
เฮ้ยลุงมีตังค์แค่นี
้ ของพ่อก็รุ่นแบบนี้เหมือนกัน
้
นี่เขาได้มาแบบครบเซตของพ่อได้มาแต่หัวเอง
ขอบขอบคุณมากนะครับพี่เล็กนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ที่มาร่วมยินดีด้วยในครั้งนี้นะครับผม
ครับยินดีด้วยนะครับกับรถใหม่นะครับจะไป
ขอบคุณมากครับผม ครับ
อืม
งานช้างใช่ไหมครับนี่
ไม่เขาแต่ว่าเอ้ยไม่เราแต่เก่าเขา
แล้วช่างเอาของเราก็แบบ
มันเป็นเรื่องธรรมดาครับ
ใส่คิวแรกเด้อ
นี้แหล้วครับ
อะไรครับ
อาศัยคิวแรกเด้อวะ
โอ้คิวแรก
ครับ
เขาจะไปขึ้นคนเลขครับว่าคิวเลข
อยู่แรก
คิวสองนะครับ
หา
รถรถรถผมเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับก็จะเห็นในคลิปเมื่อวานนะครับที่พาเดอะแก๊งนะครับเอาเอา
หาไฟล์มัน
บางคนนะเขาจะว่าพ่อดาวนี่ซื้อรถมารับจ้าง
อืมอืม
ช้างไปแห่งานแต่ว่าผมนี่ซื้อรถมาให้เดอะแก๊งเล่นนะครับ
เออ
ธรรมดานะครับ
หาไฟล์มาแน่เจ้าไหน
ได้ไฟมันอยู่ใส่มัน
เดี๋ยวเดี๋ยวผม
อืมบุญบุญให้มาเลยไหม
โอ้ หมดรถประจำตำแหน่งหมูดาวนะคะนี่ หมูดาวครับ นน
คือใช่ไหม
อะไร
ต้องขับยังไงถึงจะ
ไหนอ๋อเนี่ยนะ โชเฟอร์ไม่คือบ่
เออไม่คือครับหน้าไม่ให้
ไม่คือหน้าไม่ให้ หน้าต้องแบบไหน
อันนี้อันนี้ต้องแบบนี้ครับ
อ่ะ
ให้ร้องเพลงอยู่แถวรถเฮ
ไม่เหมือนเลยอ่ะ
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนไม่เหมือน
ได้แล้วโอ
ได้แล้วครับ
หลานบอกเขาสังคม
้ ผู้ใด
อ่านอาเฟสนะว่า
อ๋อ
แล่นวิจับ
หน้าตาไม่ให้ครับแต่ใจมันรา
ไม่เหมือนเลยผมต้องขับพวกอะไรถึงจะเหมือน
คุณเห็นเมื่อวานไหม
ต้องขับไปแรงๆถึงจะดี
พวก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 ผมไปเมื่อวานเนี่ยเอาช้างไปเล่นรถเมื่อวานเปลี่ยนกันขึ้นเปลี่ยนกันลงหมุนวิปุ้ย
อืม นุ้ยปุ้ยไปจักคันไปจักตัว
หมุนวิปุ้ยเอาพี่เล็ก
ไปกัน
อะไรครับเจอเลยครับ
ครับเอาหมูดาว
อันนี้รถอันนี้เจ้าของนะครับ
อืม
เดี๋ยวให้รถด้วยให้เจ้าของนะครับ
รถใหม่นะครับรถใหม่ให้โชคให้มานรถใหม่ก่อนนะคะ
เดี๋ยวผูกแขน
อย่าไปผูกแขนเขาได้นะเขากินข้าวไม่ได้
<laughs> อย่าผูกแขนเขาไว้นะคะ
ผูกแขนไม่เป็นไรไม่ได้ผูกข้อมือ
อ้าวอ้าวหมูดาวจะเล่นกับหมูแบรนด์นะครับไหน นู่นอยากมาเล่นกับหมู หมูมาเจอกัน เอาเรียกได้ไหม ครับเร็ว อืมมาเดี๋ยวคุณพ่อจะผูก รถคันใหม่ให้หมูดาวก่อนนะคะอืมเจิมแล้วเจิมแล้วอาจารย์หยองจะเจิมแล้วนะคะ <laughs> ครับ
ยังไม่ได้บอกว่าตก
เหรอ
เอ
อืม
อนี่ แต่ก่อนเป็นรถไอ้คนอื่นทีนี้มาเป็นรถปลาเด้อทีนี้รถปลา
อืมรถคนอื่น ปลาเลิน
ปลาเลินเด้อทีนี้เด้อแต่ก่อนเป็นของคนอื่นทีนี้ให้มาเป็นของปลาเลินเด้อทีนี้ให้คำให้คูณเด้อทีนี้
ปลาเลินหมูดาว ให้คำให้คุณ
ถ้าเจ้าของเดินทางตลอดปลอดภัยทางสร้างทางคน
โอ้ยเจ้ากาแฟก็อยากขึ้นไปด้วยนะ
เพราะว่าสิเดินทางไกลทางไกล ให้คำให้คูณ ดูแลเด้อไปทางใดแคล้วคลาดจากพยาอันตรายทุกสิ่งทุกอย่างเด้อ
มาอย่าเข้าไปลูกเดี๋ยวดาวดึงขาเด้อ
เออคำให้คูณเด้อทีนี้เด้อ
อืม
ปูนปูน
เป๊กๆให้เขานะ
ไม่ได้ โอเคครับคำคูณแล้วนะครับทีนี้นะครับ
อ่า ทำคุณแล้วค่ะ เหรอหมูดาวทำใจเลยเหรอ หมูดาวทักทายใช่เปล่า โอ้วันนี้วันอะไรดูดู วันนี้วันที่หนึ่งนะครับวันนี้ ดูเลขดูเลข
ดูเลขดิ
ทะเบียน อ่าทีนี้ก็ไปผูกให้ เจ้าของรถนะคะขอด้วยนะครับหมูเบน
ฮะ
เห็นเงินไม่ได้ครับขออย่างเดียวเอาให้ฝ้ายไปพอ
มา เอาตัวนี้เทบ่ เอาเงินด้วยบ่
เอาเงินทำไม ปั๊บพัดมันจะเต็มเลย เอาฝ้ายผูกแขนพอ งาเบนนะ อ่านี่เราก็ไปผูกให้ สวัสดีค่ะโอ้ย อาเบนสวัสดีครับยัง เออ
นี่นี่นี่ไฟพี่ครับ
มาอาฟูจิ
สาธุ
อันนี้อันนี้ใส่ส่ง
โอ้ใส่ซ่องเอาผูกใส่กันรถไปยังเลย
ถูกใส่กันเลยดิ
เออผูกใส่กันรถพี่
นี่ยัง
มาดิไอ้
โอ้ผูกตั้งสองแสนสามแสนหมดตัวนี่
เออ
เฮ้ย
ไอ้ไหลมาเทมา
ให้รถ
โอ้ยไว้
เด้
ไปแล้วสามแสนวะสิ
ผูก
อจะได้รถแล้วเด้อ
ไว้ผูกแม่บ้านเขาเนี่ย
ได้รถคืนแล้วนะครับผมเออที่เออ
ได้ได้ราคาคืนแล้วนะครับ
เออ
เอ๊ะลูกน้องเนี่ยมาคุมงานนี่ทีนี้เลย
เนาะคักเลย
อ่าสาธุ
อืม
สาธุ
อย่าเลื่อนเลยทีนี้แต่ก่อนเป็นรถเจ๊กได้ทีนี้
ครับผม
ทีนี้มาเป็นรถป๋าได้ทีนี้เออ
เออรถป๋าป๋าเลื่น
ป๋าเลื่อนทีนี้เดินทางตลอด
มาเลิน
ละละเออ
ปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยานอันตรายทุกสิ่งให้คำให้คุณเด้อรถนี่เด้อ
สา
มันมัน
พาหมูดาวไปเที่ยวเด้อ
สาธุ
อ่าตัวให้มั่งมั่งมีมี
อืม
ครับ
ร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีด้วยทีนี้
ครับ
อืม
ขับรถไปทางใดก็มีแต่ผู้สาวขอขึ้นนั่งน้ำที่นี่
อันนี้อันนี้มันเป็นแรงผลักดันจาก เอฟ ซี เนี่ยจากหมู่เจ้าหลายๆคน
อืม เออ
ที่กล้ากล้ากล้าเฮ็ดกล้าทำ
ครับ ครับผม
เออ
<laughs> ขอบคุณแล้วทีนี้แต่ว่าไอ้รถนั้นอย่าไปจอดรถไอ้สาวพวงมาลัยดูหลายเด้อ
อืม
เออ
เดี๋ยวเพิ่นจะไปนำ
โอ้
อ่าตอนนี้เราไปดูนะคะว่าเมนูวันนี้มีอะไรบ้างนะคะ โอ้ยบุญหลายนั่ง
บุญหลายพลายสมหวังนะ
โอ้ย
เอ๊ะ
อะไรนั่น นี่ยังมานั่งพับเพียบอยู่โกนมูนี่
ไปขายไปเลยที่แรก ข้าวเหนียว ไปซื้อมาเลยเขาว่าขาสอง
ข้าวเหนียว
คนนี่เหนียวเลยนี่
พวกแล้ว มาอยู่ในข่อยมันบ่เป็นหยัง
เหนียวเอ้ย
เหนียว
เหนียวสิ
นี่ข่อยให้ดอกข่อยตัวสิงนั่น
เดี๋ยวเราไปดูนะมีเมนูอะไรบ้างทางนู้น
ไปเลี้ยงเลยมือแรก มันยากนะข่อยมีผู้ไปทำแล้ว
ไปไป
ต้นเตี้ยเดี๋ยวมัน
อันสร้างผีบ้ากับผู้ผู้บ่เฮ็ด
อาแบรน มา
บ่เฮ็ด
มากินข้าวเร็ว
อะไรคือไม่ใช่ป่ะ
เออมันบ่เฮ็ด บาดนี้ก็เลยบอกเขาเนาะ
เราไปดูนะคะว่าวันนี้
ความเจ้าจะเขาจะหยัง
มีเมนูอะไรบ้างพี่เอ็ม
ตั้งชื่อมาเด้อมันบอกว่าเขาจะเขา
โอ้
ข่อยมันบ่ตายหรอกข่อยเลยว่าเดียวหน้าข่อยยากนะ
ปลาอะไรปลาราดพริก โอ้
อาแบรน แบรนเอ้ย มามามาป้าเขามา
กินข้าวอ่ะ ไปเฮ็ดกับข้าวละแดง
แบนกินข้าวเร็วเดี๋ยวกลับจะหมดก่อนนะเร็ว
เออเดี๋ยวกลับจะหมดก่อนครับ โมโมแบรนเห็นปลาทอดแล้วไปนั่งกับยายหน่อยตรงนั้นก็ได้
เขานั่งได้เขานั่งป้ามานั่ง
นี่นี่นั่งใกล้ยายหน่อยตรงนี้ก็ได้เนี่ย
จบอันนี้แล้ว ฮะ มันกินบ่ได้แล้วเรื่อง
อีหยัง
โอ้ฮอเอา
อะไรอีก ไป โอ้เรียกตะลือมากินข้าวเร็วๆเดี๋ยวให้หมูแบนเรียกตะลือกินข้าวก่อนนะคะ ตอนนี้หมูแบนเราก็มากินครับ
เอาโทรศัพท์มึง
นั่งสวยๆลูกนั่งดีๆอ่า
อัน บ้านเนี่ย
ไป เมนูนะคะเยอะแยะนะคะวันนี้ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะในช่องของเรานะคะช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ ฝากกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะคะหนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
นี่ยุพี่